คนชมว่าหน้ายิ่งแก่ยิ่งดูเด็กขึ้น
เฮ้ยถามจริง
จริง
โหพี่ดีใจแต่พี่ไม่ได้ขายคอลลาเจนนะ
ๆเออ
ไปทำอะไรมา
ไปทำอะไรมาหรือเปล่าเพราะว่าน่ะ
<laughs> ไม่เลยครับไม่เลยเราว่าเอ้ยถอดแว่นดีกว่าเอ้ยคนจะได้เห็นชัดๆเออคือจริงๆเราว่าเราเป็นคนแบบค่อนข้างแบบอารมณ์ดีตลอดเวลาเราว่ามันมีผลเหมือนกันนะคือเราว่าสุขภาพจิตของคนมันมีผลต่อแบบเขาเรียกอะไรอะสิ่งที่มันแสดงออกมาภายนอกอะไรเงี้ยน้องอารมณ์ดีเปล่า โอเค
มีคนมาว่าขอเคล็ดลับเยอะไหมครับพี่ว่าแบบทำยังไงถึงดูเด็กจัง
<laughs> ไม่เลยนะคือจริงๆแล้วไอ้ว่าไอ้ก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกตินะครับก็ ออกกำลังกาย ก็ไม่ค่อยออกเท่าคนอื่นเขา <laughs> ก็พยายามแบบอารมณ์ดีมากกว่าไอ้ว่ามันน่าจะดีกว่าถ้าเราแบบอารมณ์ดีในทุกๆวัน
แต่มีคนมาทักเรามาทัก
ก็มีบ้างครับเหมือนแบบเอ้ยหน้าเด็กดีจังอะไรเงี้ยแบบเออไม่น่าเชื่อว่าปีนี้จะ22แล้วอะไรเงี้ย
จริงๆถ้าคิดอยากจะทำจริงๆอยากจะทำส่วนไหนไหมครับพี่หรือว่า
เฮ้ยเคยคิดมานานแล้วว่าอยากทำจมูกอันนี้จากใจเลยเพราะว่าคือตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะคือรู้สึกว่าจมูกโตมาตลอดคือพ่อเป็นคนจมูกโด่งมากและจมูกเรียวส่วนแม่เป็นคนจมูกโด่งแต่จมูกโตเราก็เลยได้ทั้งโด่งทั้งโตมาใช่ไหมฮะแต่ว่าแบบพอมันผ่านมาจนถึงตอนเนี้ยอยู่มาแบบ10 กว่าปีแล้วอ่ะคือถ้าไปทำตอนนี้ก็ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรและอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่เด็กที่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเพราะว่ามีคนทักว่าเอ้ยมันจะรวยนะจมูกแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยรอรวยมาตลอดเลย <laughs> ครับผม ก็รวยตามอัตภาพเออครับผม
แล้วตอนนี้ยังอยากจะคิดจะทำอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่คิดจะทำอะไรแล้วครับคือจริงๆหลายคนแบบตั้งแต่สมัยเด็กๆมากกว่าเหมือนเอ้ยตาไม่เท่ากันข้างหนึ่งแบบสองชั้นข้างหนึ่งชั้นหนึ่งทำไหมอะไรเงี้ยเหมือนแบบเหมือนมันเลยมันจนถึงตอนนี้แล้วอ่ะก็เลยเออไม่คิดจะทำอะไรดีกว่าให้มันเป็นไปตามแบบสภาพอะไรเงี้ยอืม
หน้าเด็กลงอย่างนี้ก็นึกว่าแบบมีความรักหรือเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอไม่มีอะดิถ้ามีก็ดีอะดิเออ
โสดมานานเห็นมีข่าว
ไอ้ว่ามันดีออกนะไอ้ว่ามันดีออกการที่เราแบบมีชีวิตอิสระมากอะไรเงี้ยคือถ้าหลายคนรู้จักไอ้คือเราอยากไปไหนเราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็อิสระแต่ว่าไม่ได้หมายถึงคนไม่โสดไม่ดีนะคนที่เขามีคู่มันก็ดีคือเขาก็มีคนแบบช่วยคิดช่วยอะไรแต่เหมือนไอ้แบบใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนใช้ชีวิตอยู่กับการทำงานอะไรเงี้ยเออไอ้ก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วมีคนเข้ามามั่งไหมคะพี่ไอ
จริงๆไอ้ว่ามันเป็นชีวิตมนุษย์ปกติเนาะมันคงมีแบบคนแบบพูดคุยบ้างอะไรบ้างในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ว่ามันยังไม่ถึงช่วงเวลาที่แบบเราจะต้องพูดคุยกันแบบจริงจังขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็มันก็ปล่อยผ่านไปเรื่อยๆตามสบาย
ไม่เหงา ชนนะคะพี่
อะไรนะฮะ
ปล่อยผ่านมัน
โอ้ผ่านไปกี่คนแล้วไม่รู้นะไม่รู้นะเหมือนมันยังไม่ได้แบบคุยจนถึงขั้นแบบเออเราจะต้องแบบ take in relation หรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยเหมือนแบบด้วยความที่เราอัธยาศัยดีด้วยเราก็ทักทุกคน
เหมือน อยู่วงการมานานไม่มีข่าวกับสาวๆเลยพี่ไอซ์
เนาะฮะไอ้ว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับคือมันก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องแบบมีข่าวเรื่องความรักหรืออะไรก็ตามไอ้ว่า ก็เวลามีผลงานทีนึงก็ให้ติดตามกันว่าเอ้ยมีผลงานพอไม่มีผลงานก็ไอ้ก็ไปลันลาเที่ยวเล่นอะไรของไอ้อะไรเงี้ยไอ้ว่ามันก็โอเคเพราะไอ้คงไม่ได้แบบอยู่ในวงการแบบต้องมีข่าวตลอดเวลาไม่คือมันนักแสดงแต่ละคนคงมี character ที่แตกต่างกันออกไป
จริงๆเราเปิดโอกาสเปิดเรื่องความรักมากน้อยแค่ไหน
โอ้ยก็ธรรมดาปกติครับคือถ้ามีคนดีๆเข้ามาในชีวิตไอ้ว่ามันก็ทุกคนก็คงอยากที่จะแบบเจอคนดีๆคนที่แบบเข้าใจเราคุยกับเรารู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้เป็นคนรักอิสระค่อนข้างสูงมากคือถ้าหลายคนรู้จักไอ้คือสมมติไอ้รู้ว่าไอ้ว่างอีก 3-4 วันข้างหน้าอะไรเงี้ยวันนี้ไอ้อาจจะจองตั๋วแล้วก็ไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรเงี้ยคือไอ้ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่ค่อยยึดอยู่กับอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆครับ
มันเลยทำให้เราหวงความโสดอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าการเป็นอิสระมันดีเพราะว่าจริงๆแล้วเพื่อนที่สนิทที่สุดของเราเลยคือเพื่อนเพื่อนมหาวิทยาลัยของเราอะนะมันเหมือนแบบเรามีตรงนั้นเราก็รู้สึกมันเติมเต็มแล้วอะไรเงี้ยเจอเพื่อนบ่อยมากอะไรเงี้ย
ครอบครัวมีเร่งไหมคะว่าอยากให้ลูกชายมีครอบครัว
โอ้ไม่มีครับเพราะว่าพี่ชายเพิ่งจะมีน้องตอนนี้เขาคงยัง enjoy อยู่ตรงนั้นและอย่างเขาให้อิสระเราอยู่แล้วอะเราว่ามันเป็นเรื่องปกติอะครับเราว่ามันเป็นเรื่องปกติมาก
แล้วเราไม่อยากมีน้องบ้างเหรอคะ
โอ้ย น้องอยากมีน้องเปล่า <laughs> มีหลานครับมีหลานมีหลานมีหลาน
ก็คือยังโสดอยู่ตอนนี้
มีเรื่องอะไรเปล่าจะเข้าประเด็นอะไรเปล่า <laughs> ใช่ใช่โสดครับโสด
100%ไหมคะพี่
ร้อยครับร้อยร้อยร้อย ร้อยเลย
สเปคผู้หญิงเราเป็นยังไง
จริงๆอ่ะคือตอนเด็กๆมันก็คงแบบชอบคนหน้าตาดีอะเนาะเพราะว่าใครๆก็คงชอบคนหน้าตาดีทุกคนนะฮะ ไอ้ว่าพอเราโตขึ้นสักพักหนึ่งอ่ะเราคงไม่ได้คิดว่ามันจะต้องแบบหน้าตาสำคัญอะไรแต่ว่ามันก็ต้องเป็นคนที่แบบหน้าตาคลิกกับเราใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเอ้ยเลือกที่จิตใจอย่างเดียวแต่ว่าเอ้ยแบบแก้วหน้าม้าอะไรเงี้ย <laughs> มันก็คงไม่ใช่อะไรเงี้ยเราว่ามันก็แบบในที่สุดแล้วแบบคนที่พูดคุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันในทุกๆอย่างมันคงดีอะไรเงี้ย
มาเข้าฉากอะไรครับพี่
อ๋อวันนี้ก็เป็นซีนใหญ่ของเรื่องนะครับก็คือเราได้มีโอกาสเล่นลิเกกัน
หืม
เฮ้ยบ้าไง
โหมโรง
อ๋อไม่ใช่เป็นฉากงานมั่นครับผม
งานมั่นค่ะ
ใช่
เราเป็นคู่หมั้นกัน
เราเป็นคู่มั่นกัน
ผิดคู่หรือเปล่าครับจริง
อ๋อไม่จริงๆถูกคู่แล้วหมายถูกคู่แล้วในเรื่องแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีเหตุการณ์ให้ต้อง
ใช่ ต้องสลับคู่ใช่ค่ะ
สลับคู่กันนิดหน่อย อืม
ๆเป็นไงบ้างครับวันนี้แต่งสวยหล่อเลย
ก็อันนี้พี่ไอก็กำลังจะไปเตะบอลนะคะดูจากรองเท้า
ครับผม เฮ้ย
<laughs> ลาเล่น
ครับผมเป็นไงบ้างน้องเจษ
ค่ะ ก็ ดีค่ะไม่เคยใส่ชุดนี้เลย มาก่อนก็จะแบบคันๆนิดหน่อยแต่ว่าชุดไทยก็สวยดี
อันนี้ชื่อเรื่องหมามุ้ยครับ <laughs> บ้าไหม ครับผมก็ดีฮะก็รู้สึกได้แต่งตัวแบบว่าคือชีวิตปกติมันคงไม่ได้ใส่อะเนาะหรือว่าน้องๆใส่เดินเล่นกัน <laughs> น้องไม่ใส่ไม่ใส่
อาจจะมีนะ
เหรอ
เออ
ก็รู้สึก มันดูภูมิฐานดีฮะแล้วก็คือ reference เขาเป๊ะมากอย่างตัวผ้าพันเขาเรียกอะไรเนี่ยเนคไทเนี่ยฮะตอนแรกเราก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมถึงพันแบบนี้อะไรเงี้ยคือเขาทำตาม
เนคไท
reference ในสมัยของรัชกาลที่5นะครับ
เป็นครั้งแรกที่ได้เข้าฉากแบบ
ใช่
ไม่
งานมั่น
ใช่ใช่
ใช่
ชีวิตนี้ยังไม่เคยแต่งงานเลยยังไม่เคยมั่นด้วย
เออยังไม่เคยเหมือนกัน
ได้ลองก็ดีครับสนุกดี
เขินกันไหมคะเข้าฉากแบบนี้คู่กัน
มันเหมือนคุ้นกันแล้วมากๆเลยอ่ะเนาะเพิ่งคุยเรื่องขี้กันเองตะกี้
อ๋อ อ๋อไม่เขิน <laughs> สนิทกัน
<laughs> คือมันเหมือนคุ้นกันมากอะครับก็เลยไม่ได้เขินอะไร
ใช่
ตอนนี้ถ่ายไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อืม
โอ้ ก็ใกล้จะปิดแล้วเนาะ
ใช่
อืมเพราะว่ามันใกล้จะ on air แล้วอะค่ะ
ก็เหลือพรุ่งนี้แค่คิวเดียว
ใช่
ใช่ครับ
อือหือ
on air เมื่อไหร่คะยังไงยังไง
ได้ข่าวคร่าวๆว่า16มีนาค่ะ
16มีนาแต่ว่าปีไหนยังไม่ได้รู้เนาะ
อือหือ ปีหน้า
อ๋อปีนี้ดิ
ปีนี้สิ
16มีนาครับ
ค่ะ
ฝากเชิญชวนท่านผู้ชมนิดนึงค่ะกับละครบัวและน้ำเรื่องนี้
อ่ะค่ะ ให้พี่ค่ะ
หนูเลย
ฮะก็ค่ะฝากละครเรื่องบัวแล้งน้ำเวอร์ชัน 2559 ค่ะด้วยนะคะ
เก้า
ทำไมไม่หยุดคิด
ทุกวัน <laughs> ทุกวันพุธพฤหัสค่ะ ช่อง PPTV ค่ะกี่โมงคะ2
กี่โมงครับ
ทุ่มค่ะอย่าลืมติดตามละครเรื่องบัวแล้งน้ำทางช่อง PPTV เวลา2 ทุ่มทุกวัน2 ทุ่มครึ่งค่ะทุกวันพุธพฤหัสค่ะ
ครับก็ สองทุ่มครึ่ง ถึง สองทุ่มสามสิบห้า อย่าลืมดูหมดเลยเนาะทำไมฉายน้อยจัง
ฉายตลอดปี
ฉายนานกว่านั้นครับอย่าลืมดูครับ
ค่ะ